อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนอาวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกับคุณครูสุปราณีบุตรหลำนะคะ ในรายวิชาวิชาคณิตศาสตร์ ตอนนี้เราเรียนถึงหน่วยที่เจ็ดนะคะ เรื่องเวลา เวลาวันนี้เราจะรู้เรื่องอะไรคะบ้างคะ เวลาก็คือการบอกเวลา การอ่านปฏิทิน แล้วก็โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
กันในเรื่องของการบอกเวลาเป็นช่วงเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของนาฬิกาและการบอกเวลากันไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในเรื่องของส่วนประกอบของนาฬิกาค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าส่วนประกอบของนาฬิกานั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ บนหน้าปัดนาฬิกานะคะ จะต้องมีตัวเลขบอกเวลา โดยเด็กๆสังเกตตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกานะคะ จะประกอบไปด้วยตัวเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องมีเข็มสั้น ชี้บอกชั่วโมงนะคะ เข็มยาว ชี้บอกนาทีค่ะ เด็กๆลองมาฝึกการอ่านเวลาไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ ในหนึ่งวันจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยแบ่งเป็น สิบสอง ชั่วโมงแรกเป็นช่วงเวลากลางวัน นับจาก หกนาฬิกาถึงก่อน สิบแปดนาฬิกา เป็นช่วงเวลากลางวันนะคะ ส่วน สิบสอง ชั่วโมงหลัง เข็มสั้นจะเดินตั้งแต่เลขหกในตอนกลางคืน ไปจนครบ สิบสอง ช่อง จนมาถึงเลขหกในตอนกลางวันค่ะ เราจะเรียกช่วงเวลานี้ว่า สิบแปดนาฬิกา ถึงก่อน หกนาฬิกาในตอนเช้าค่ะ เด็กๆมาฝึกอ่านเวลากลางวันกันไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ เด็กๆสังเกตเข็มนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขหก เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองค่ะ ในช่วงเวลากลางวัน จะอ่านเวลาได้เป็น หกนาฬิกาค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูที่เข็มสั้นนะคะ จะไปชี้ที่เลขเจ็ดค่ะ เป็นเวลากี่นาฬิกาคะ เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเข็มสั้นค่ะ ไปชี้ที่เลขแปดค่ะ เด็กๆฝึกอ่านเวลาพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่านว่า แปดนาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นไปชี้ที่เลขเก้านะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง จะอ่านเวลาได้เป็น เก้านาฬิกาค่ะ ต่อไปเด็กๆมาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูอูได้เลยนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา ต่อไปนะคะ การอ่านเวลาหลังจาก สิบสองนาฬิกานะคะ เราจะไม่อ่านว่า หนึ่งนาฬิกานะคะ เพราะ หนึ่งนาฬิกาเป็นเวลากลางคืนค่ะ เราจะนับต่อจาก สิบสอง นะคะ สิบสอง บวกอีกหนึ่ง ก็จะได้เป็นกี่นาฬิกาคะเด็กๆ สิบสามนาฬิกานั่นเองค่ะ ไปนับกันต่อเลยนะคะ สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกาค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นช่วงเวลากลางวันนะคะเด็กๆ เริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาในตอนเย็นค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจาก สิบสองนาฬิกาในตอนกลางวัน เราจะนับเพิ่มอีก หนึ่ง นะคะ โดยนำ สิบสอง บวกกับ หนึ่ง ค่ะ จะได้เท่ากับ สิบสามนาฬิกานะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ หลังจาก สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปในตอนเย็น เราจะเข้าสู่ช่วงเวลาในตอนกลางคืนนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆมาฝึกอ่านเวลาในตอนกลางคืน ไปพร้อมๆกับครูอูได้เลยนะคะ โดยเริ่มนับหลังจาก สิบแปดนาฬิกาค่ะ นับต่อจาก สิบแปดนาฬิกานะคะ ก็จะได้เป็น สิบเก้านาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกา และ ยี่สิบสี่นาฬิกา เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ หลังจาก ยี่สิบสี่นาฬิกาแล้ว เด็กๆคิดว่าเข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง เด็กๆจะอ่านว่ากี่นาฬิกาคะ ไม่ใช่ ยี่สิบห้านาฬิกานะคะ เพราะวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้น เมื่อครบหนึ่งวันแล้ว ก็จะเริ่มต้นวันใหม่นะคะ เมื่อเข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง เราจะอ่านเวลานี้ว่า หนึ่งนาฬิกาค่ะเด็กๆ หนึ่งนาฬิกา หรือเป็นเวลาตีหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเริ่มเข้าสู่วันใหม่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ มาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สองนาฬิกา สามนาฬิกา สี่นาฬิกา ห้านาฬิกา และหกนาฬิกาค่ะ ซึ่งก็จะเริ่มเข้าสู่ในช่วงเวลากลางวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันไปบ้างคะอ่าได้เรียนรู้เรื่องเวลาใช่ไหมคะ ได้รู้ถึงการบอกเวลาว่าเวลาไหนเป็นเวลากลางวัน และเวลาไหนเป็นเวลากลางคืน คลิปนี้ก็สามารถให้นักเรียนไปเป็นแบบอย่างในการทำแบบฝึกหัดต่อไปกันนะคะ วันนี้คุณครูแป้งก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์